โหดูหน้าดิเนาะ โอ้ ตัวใหญ่มาก ใหญ่ทุกอย่างเลยนะ <laughs>
สวัสดีเพื่อนพี่น้องที่รักทุกๆท่านเด้อจ้า ที่เห็นเป็นก้อนๆขาวๆตะเมาะแตะแมะอยู่นั่นน่ะค่ะ ก็คือก้อนหญ้านะคะที่ชาวไร่ต่างๆแถบบัตเซอร์ตัน Australia ค่ะ เขาเก็บไว้ให้วัวค่ะ จริงๆฤดูเก็บเกี่ยวนะคะ มีมาตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้วแล้วนะคะ จะไปทางไหนก็เจอแบบนี้ค่ะ ก้อนหญ้าเต็มไปหมดเลย
เนี่ยค่ะ อยู่ตรงนี้ใต้ร่มไม้ทั้งนั้นเลยก็คงจะร้อนอ่ะนะ
วัวแม่พันธุ์ค่ะ แต่ละตัวนี้อ้วนตับเลยนะคะ มีคนคอมเมนต์ถามเหมือนกันนะว่าให้วัวกินหญ้าอย่างเดียวเหรอ เดี๋ยวพี่ธนัทพาไปดูนะคะว่าเขาใช้หญ้าอะไรค่ะ
ฮัลโหล โอ้โหตัวเป้งๆนั้นเลย โอ้ บักแอบ โอ้
พี่ธนัทเคยทำคลิปเกี่ยวกับการไถหว่านหญ้า การปลูกหญ้า การเก็บเกี่ยว การขนหญ้าเป็นก้อนๆนะคะ มาเก็บไว้ที่สโตร์เนี่ย พี่ธนัทขับรถเองเลยนะคะ แล้วก็แต่ขนได้ทีละก้อนนะ อ่า <laughs> และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็เข้าไปดูใน เพลย์ลิสต์ Farming สองพันยี่สิบ ได้นะคะ ฟาร์มวัว Australia ค่ะ เมื่อมีหญ้าก็ต้องมีน้ำอะเนาะ แต่ว่าในช่วงหน้าฝนเนี่ยไม่มีปัญหาสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าน้ำนี่จะเยอะมากนะคะ เพราะว่าฝนเยอะ แต่ว่าช่วงหน้าแล้งเนี่ยก็ต้องประมาณนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะน้ำสำหรับให้วัว เขาก็เป็นบ่อใหญ่เหมือนกันนะ คือจะมีลูกลอยอยู่อย่างเงี้ย เวลาเรา เรามองไกลๆเราก็จะเห็นเนี่ยเห็นลูกลอยอย่างเงี้ยก็แสดงว่ายังมีน้ำอยู่อย่างเงี้ย นะคะให้วัวมีทุกไร่เลยนะพวกเขากำลังเดินอยู่นู่น
และนี่คือฟาร์มวัวธรรมชาตินะคะ มีการเลี้ยงแบบธรรมชาติปล่อยให้เขาอยู่ตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีการผสมพันธุ์แบบธรรมชาติด้วยนะคะ แต่ว่าวัวตัวผู้นะคะ คือวัวพ่อพันธุ์เนี่ยต้องมีการขังไว้ประมาณสัก สองสาม เดือนนะคะ พอปล่อยออกมาโอ้โหคึกอย่างคักเลยอะ ส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับหญ้านะคะ หรือว่าหญ้าโปรตีนที่เห็นอยู่เนี้ยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ พี่ธนัทจะเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ เข้าไปอ่านดูได้ค่ะ
ฮัลโหล ดูมองดูมอง แมรี่
สำหรับแบรี่วันนี้นะคะ ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยสนใจเราสักเท่าไหร่นะคะ เหมือนจะไม่ค่อยหิวอะนะ เพราะเมื่อวานนี้ซัดไปเยอะอะเนาะ <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเรื่องราวของฟาร์มวัว Australia ค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีจ้า
แล้วทำไมต้องดันเข้าอย่างนั้นนะ <laughs> ดันรถเข้านะ